นี่คือ รั้วรั้วหน้าโรงเรียนรั้วหน้าโรงเรียนและโรงเรียน บริเวณบริเวณบริเวณโซนตรงนี้ที่นักเรียนกำลังกำลังถืออาวุธมีดนะครับคนร้ายถือมีดอาวุธมีดเข้ามาเข้ามา
เอาอะไรมาก็ไม่ทราบ นะครับ พันสองนะครับ ปิดไฟแล้วครับปิดไฟ คนร้ายเข้ามาที่ห้องที่โรงเรียนหน้าห้องเราแล้วครับ
ข้างล่างคนร้ายลงมาได้นะครับจะให้ ชุดไม้งาม เข้าเจรจาต่อรองเพื่อจะให้เขาวางอาวุธนะครับ นะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ชุดไม้งามนะครับชุดไม้งามสามารถเข้าควบคุมได้นะครับควบคุมได้นะครับ อยู่ในระหว่าง
เด็กๆจะทำยังไงครับ ทำทำยังไงก่อนนะครับแล้ว แล้วเราหนีเนี่ยเราหนีเราหนีไปที่ไหนครับรู้ไหม หนีเพื่ออะไรหนีไปเพื่อ
ใช้สำหรับดันให้ล้มอ่าไม้งาม ต่อมา ไม้ตะขอ ตะขอให้เราดึง ดึงให้เสียหลักดึง มือที่ถืออาวุธ เกี่ยวขาเกี่ยวแขนได้นะครับอันนี้คือประโยชน์ของมัน